บริการฟุตบอลคู่เด่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำวันที่ สอง สิงหาคมนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับโมนาโกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นครับโดยคู่นี้จะลงเตะกันเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยครับสถิติสามนัดที่พบกันนะครับโมนาโกชนะไปหนึ่งนัดครับและทั้งคู่เสมอไปสองนัดครับนัดล่าสุดครับโมนาโกนะครับเปิดบ้านเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านครับโมนาโกนะครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายกับเซาท์แฮมป์ตันมาหนึ่งประตูต่อสามครับวันนี้นะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของอเล็กซานเดอร์นาเบิลครับด้านหลังใช้งานทางด้านของเบอร์นัวบาดิยาลิสครับแวนเดอร์สันครับคาโยเอนริเก้ครับกิเยโมมาริปานครับมิฟิโตรุครับอเล็กซานเดอร์โกโลวินครับยูซุฟโฟฟาน่าครับโจเอเพียมันครับสามประสานแดน่าครับทาคุมิมินามิโนะครับเกลสันมาตินครับโซฟิยานดิโยฟครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาสามประตูต่อห้าเลยนะฮะวันนี้ครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของวอเตอร์ดานิเอลครับด้านหลังใช้งานทางด้านของคียานาฮูแฟงครับยอร์ดันแต่เซอร์ครับอามันโดโอบิสโปครับฟิลิปมาร์คครับมิดฟิลด์ตัวรับครับอิบราฮิมซองการเร่ครับมิดฟิลด์ตัวรุกครับโนนี่มาดูเอเกครับกูทิสครับคีตันอซักสันครับหน้าเป้าครับใช้งานทางด้านของลุคเดยองนั่นเองนะครับสำหรับการพบกันของสองทีมนี้นะครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นนะครับในยุคใหม่นะครับเพิ่งผงาดคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพมาทำให้ทริปเยือนคราวนี้นะครับพวกเขามีความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับต่างกับโมนาโกนะครับผลงานสองเกมหลังสุดนะครับแพ้รวดหมดเลยนะฮะไม่จะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็เถอะนะครับแต่ถ้าถามถึงความมั่นใจแล้วนะครับบอกได้เลยว่าคนละเรื่องกับคู่แข่งนะครับนัดนี้ก็น่าจะเป็นงานหินเช่นกันนะครับผมก็เลยคาดสกอร์คู่นี้ครับน่าจบที่ทั้งคู่นับเสมอด้วยสกอร์สองประตูสองประมาณนี้แล้วกันครับก็จบไปแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนะบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ